สวัสดีครับ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซาฟารีนะครับ ที่กาญจนบุรีนะครับ ของเราจองไว้ที่รอบ 11 โมง จอง ตะลุยโซนยีราฟด้วย เพื่อที่จะเข้าไปถ่ายรูปกับยีราฟแบบใกล้ชิดนะครับ ยังไงติดตามกันนะครับ คนเยอะมากแล้วก็แดดร้อนด้วย แดดแรงมาก นะครับ ตอนนี้ อันนี้อยู่หน้าโซนคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้น ข้างหลัง คนเยอะ คนเยอะจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุด เยอะมาก ที่จอดรถก็วนอยู่ประมาณ 4 รอบกว่าจะได้ คนเยอะจริงๆ นะครับ ตอนนี้เรานั่งรอเวลา ของเราก็คือ 11 โมงนะครับ ที่เราจะเข้าไปข้างใน ตะลุยโซนยีราฟนะครับ นั่งรอเวลาเพื่อที่จะเข้าไปตะลุยโซนยีราฟสำหรับใครที่ซื้อหรือจองไว้นะครับ ที่ตะลุยโซนยีราฟ ก็ต้องมาก่อนเวลาสักประมาณ 20 นาทีนะครับ โซนตะลุยยีราฟจะอยู่ที่ท่านละ 1,000 บาท ส่วนถ้าไม่ได้ แค่เข้าไปชมเฉยๆก็ อยู่ที่ 200 บาทนะครับ แล้วก็เขาจะมี อาหาร เขาจะ จัดเป็นเซตไว้ เซตละ 100 บาทนะครับ ก็จะเป็นแครอทมี ทั้งหมด 4 ถังด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราซื้อเพิ่มอีก2เซต โอเค รอ อีกประมาณ 5 นาที เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับ โอเคนะครับ ครับ วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ โอเค บาย ดง สำหรับห้องพักก็ที่พักก็โอเค สวยดี บรรยากาศก็ ใช้ได้ ที่จอดรถก็ดี แต่เสียอย่างเดียวก็คือ ไม่มีลิฟต์ต้องเดิน 4 ชั้น นี่ เดินเข้าไป เดิน กลับกันแล้ววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไป วัด ไปคาเฟ่ แล้วก็ จะไปต้นจามจุรียักษ์ ครับ เช็คเอาท์ เช็คเอาท์ ไปกันแล้วครับผมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไป โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับที่แรกวันนี้เรามาที่วัดถ้ำพุหว้านะครับ ก็คนมาเยอะเหมือนกันนะครับขับมาก็ ขึ้นเขาโดยไม่รู้ตัวนะครับเราก็แปลกใจว่าที่กาญจนบุรีก็มีเขาเหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เห็นคร่าวๆก็สวยเหมือนกันโอเคบาย ก็มีเขาแบบเหมือนกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ด้วย นะครับ มีพระนอน สวยนะ เขาทำแบบ ศิลปะคล้ายๆแบบ เหมือนทาง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทาง กัมพูชา น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นออกแบบไปแถบๆทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน พระองค์ใหญ่ ข้างในเย็นมาก แล้วก็เดินเข้ามาด้านหน้าก็เป็นพระประจำวันเลย แต่เรามาไหว้เพราะเราเกิดวันอาทิตย์ เราขอตัวไปไหว้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาครับ เราไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ต่อในถ้ำนะครับ นี้มาอยู่ที่วัดจีนนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดเมื่อกี้นะครับ ก็มาดูกวนอิมพันมือนะครับ โอเคครับเดี๋ยวด้านในนะครับ จะมีรูป แกะสลักจากไม้อันนี้คือแกะสลักจากไม้ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมาก ครับ สวยนะครับ เป็นวัดจีน เดี๋ยวเราไปข้างในกัน ไหว้เสร็จแล้ว พาเขาไปดู สวยมาก นี่แกะสลักมาจากไม้หมดเลยนะครับ สวย แต่ละมือของเจ้าแม่กวนอิมก็จะมี ลูกตา ด้วยนะครับ เขาแกะสลักสวยมาก เขาใช้ไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่มังกร มังกรก็สวย สวยงามมากนะครับ โอ้ ได้ยินจากมอง สวยอ่ะ รอบนอก รอบนอกเขาก็จะมี องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่รอบๆเลยเป็นปางต่างๆ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ คนเยอะเหมือนกัน
ผมกล้าประชาสัมพันธ์เลยว่า เราไม่เชื่อเราก็อย่าลบหลู่อะไรที่เรามองไม่เห็นนะครับพี่น้องครับ ก็ ช่วยกันรักษานะครับช่วยกันเอาความงามไว้
สวย
ดูนะครับ ก็
ดูร่มรื่น
ห้องน้ำ น้องก็ต้องช่วยกันดูแลห้องน้ำเรามีอยู่2 จุด